กราบสวัสดีครับวัยรุ่นทุกคนทุกแห่งทั่วทุกคุกทุกแห่งนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมีอันนี้มาทำให้ดู นี่ ไอตัวจับโทรศัพท์ GPS นะครับผม ไม่ผมจะใส่ตรงไหน นี่ อันนี้ผมรื้อมานะครับผม รื้อมา นี่ ผมจะเอาอันนี้ เนี่ย ใส่ตรง นี้ นะครับผม ใส่ตรงนี้ ใส่โทรศัพท์จับดูโทรศัพท์ GPS ได้นะครับผม เดี๋ยว อันดับแรกก็ต้องไปเจาะก่อน รอชมกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปดู ครับนี่ ผมจะใช้เป็นไฟแก๊สนะ ผม ไม่มีอันนี้เดี๋ยวก็ต้องใช้ไฟแก๊สเดี๋ยวจะใช้เหล็กอันนี้เหล็ก ซี่ลวดรถนะครับผมจะมาทำอย่างแรกก็ติดไฟก่อน ให้มันร้อนๆเลยครับ แล้วก็เราเอานี้ไปใส่ โอเคเราดู นะครับนี่ เมื่อแดงแล้วเราก็เจาะตรงกลางนี่ครับผมจะใช้เป็นตรงนี้นะ โอเค แล้วก็แยงหน่อย แยงให้มันใหญ่ๆให้เบอร์ 8เข้าได้นะครับผมโอเค เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปตัดแต่งครับตัดแต่งขอบเราคอยดูให้เป็นไงปิดแก๊สโอเค นี่เราก็มีมีดนะครับตัดแต่ง นะโอเค ตัดออกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยแล้วอีกทางหนึ่งก็ ทำเหมือนกันครับอันนี้น่าจะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่เรียบ ต้องใช้นี่ระวังมือด้วยนะครับ ความระมัดระวังสูง โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูตอนต่อไปเป็นไงต่อไปก็ตัดยางนะครับอันนี้เอามาเป็นตัวรองตัวนี้นะครับจะได้ ไม่ขูดให้เป็นรอยเป็นรอยตรงนี้นะครับ จะ ตัดตามรอบวงนี้เลยครับผม โอเค ยังไงไปดู นะครับแล้วก็ตัดตาม วง ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดไปก่อนอันดับแรกตัดขาดปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาแต่ง นี่นะครับ มันเห็นวงจางๆอยู่นะครับไอ้วงที่ว่าผม ถูไปถูมาเมื่อกี้ ก็ตัดตามวงเลย เรามาดูครับว่ามันจะพอดีกันหรือเปล่า โอเคใหญ่กว่านะครับนิดนึง ไม่เป็นไรพอดีนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้มันพอดีกัน นะครับผมให้มันกลมที่สุด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อันนั้นเดี๋ยวก็ไปเจาะรูกันนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กอันเดิมนี่นะครับที่ไปลนไฟมาเมื่อกี้ เพราะว่ามันมีคมอยู่นะครับเห็นไหมนี่อ้าวเล็บกูไปโดนอะไรวะเนี่ย นี่ครับ มีคมอยู่แล้วก็เจาะไปเลย โอเค นี่ครับจะได้ประมาณนี้ โอเค ไอสารทำให้มันโล่งนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยม ใส่ยางเข้าไป เมื่อใส่ยางเข้าไปแล้วเราก็เอานี้ใส่เลยครับผม นั่นแหละ จะมีช่วงจังหวะสปริงอยู่นะครับ แบบขยับได้นะครับผมหมุนได้ นี่เสร็จแล้ว โทรศัพท์มาใส่ปั๊บ ดู GPS แต่ว่าก็ต้องลุ้นดูกันนะครับว่าไอ้ น็อตตัวเนี้ย มันจะ เข้าตรงนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเข้าได้ก็โอเคครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็คงต้องตัดครับ แล้วก็ลดสปริงลง โอเคครับ ไปประกอบ ตุ้ยไปประกอบกันเลย เรียบร้อยครับผม นี่ดู GPS ตรงนี้ได้เลย นะครับ ลองมาสตาร์ทดูว่ามันจะสั่นไหม ตอนนี้มันสั่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าตอนขี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะครับผม โอ้ใหญ่ น่ากลัว โอเค นี่ก็เสร็จแล้วครับผม ถ้าใครอยากทำก็ต้องไปซื้อตัวนี้มานะ แล้วก็ตามคลิปเลยครับผม เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองเอาโทรศัพท์ใส่ดูครับ ตอนนี้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ